สวัสดีค่ะก็ ช่วงนี้พี่แอนนี่ยุ่งมากๆเลยนะคะ ก็คือแบบจะพูดบ่อยมากว่ายุ่งนู่นยุ่งนี่นะคะ เพราะว่าอย่างที่รู้ว่า พี่แอนนี่มีลูกสองแล้วก็ทำงานด้วยนะคะ บางทีอาจจะไม่มีเวลา อัดคลิปตามที่ตรงที่บอกนะอย่าง ที่บอกว่าวันพุธกับวันอาทิตย์นะคะ ขอโทษที่ขอโทษมากๆด้วยนะคะเนี่ยก็วันนี้เป็นวันพุธแต่ว่าพี่แอนนี่ขอไม่ทำเป็นขนมแล้วกันนะคะ มาทำเป็นอาหารให้ดูดีกว่า เพราะว่า ยังไงเราก็ทำทุกวันอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ จำได้พี่แอนนี่จำได้ว่ามีน้องคนหนึ่งถามมาเกี่ยวกับ ทำ Spaghetti Carbonara นะคะ วันนี้ได้โอกาสนะคะ เหมาะเจาะเลยคือจะทำนะคะ เพราะว่าพวกลูกอยากทานอะไรเงี้ยเราก็จะมาดูเลยว่า วิธีการทำของพี่แอนเนี่ยเป็นยังไงนะคะ ก็เริ่มจากน้ำเดือดแล้วใช่ไหมเราก็จะใส่เกลือลงไป แล้วเราก็จะต้มพวกเส้นสปาเกตตี้นะคะ นะก็อยู่ที่ 150 กรัมถึง 200 กรัมนะคะพี่แอนนี่ใช้เนาะสำหรับทาน 3-4 คนนะคะ ก็ 3-4 คนนี่คือในครอบครัวพี่แอนนี่นะ เพราะว่ามีลูกสองเด็กก็ทานไม่เยอะนะ โอเค เดี๋ยวเรามาต้มสปาเกตตี้แล้วก็จะมาดูขั้นตอนต่อไปเลยนะคะ ค่ะส่วนน้ำซอสของเรานะคะก็จะมีเบคอนนะคะเบคอนของพี่แอนนี่มีแต่แบบ สำหรับไปทานอาหารเช้านะคะ ใครจะเป็นแบบว่าเป็นที่หั่นเป็นชิ้นเล็กๆก้อนเล็กๆก็ได้เป็นลูกเต๋าอะนะคะ แต่ว่าวันนี้พี่แอนนี่มีแบบนี้ก็จะใช้แบบนี้แทนนะคะ ใช้แทนก็ได้เหมือนกัน หรือว่าใครจะใช้เป็นพวกแฮมก็ได้นะคะ แล้วแต่คนชอบเลย แล้วก็ อย่างต่อมานะคะ ก็คือมีเกลือพริกไทย ไข่หนึ่งฟองนะคะ แล้วก็ วิปปิ้งครีมนะคะ ใช้200 กรัม ต่อไข่หนึ่งฟอง แล้วก็ น้ำมันมะกอกนะคะ ก็ส่วนประกอบ สำหรับน้ำซอสของเรานี่ก็มีแค่นี้ค่ะนะคะ เดี๋ยว พอเรา ต้มสปาเกตตี้สุกแล้ว เดี๋ยวเราจะมาทำขั้นตอนต่อไปกันเลยนะคะ อย่างแรกเดี๋ยวเราจะมาหั่น เบคอนให้เป็นชิ้นเล็กๆพอคำนะคะ โอเค นะคะนี่พี่แอนนี่ก็ต้มเส้นสปาเกตตี้เสร็จแล้วนะคะ วิธีการสังเกตเส้นสปาเกตตี้นะ วิธีง่ายๆเลยก็เอามาหนึ่งเส้นนะคะ แล้วก็ใช้เล็บเนี่ยค่ะ เนี่ยจิกเข้าไป แล้วเราจะสังเกตด้านในนะ ว่าเส้นมันใสหมดหรือยัง หรือว่ามีจุดตรงกลางนะคะ จุดตรงกลางเนี่ยอยู่ไหมนะคะ ถ้าเกิดว่าเส้นใสทั่วกันแบบนี้แล้วก็คือว่าสุกแล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะเอาไปเท ออกแล้วก็ล้างด้วยน้ำเย็นสักครู่นะคะ เพื่อที่ ไม่ให้เขาสุก ต่ออีกนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปเทก่อนออกมานะคะ โอเคขั้นตอนต่อมานะคะ เราก็จะตั้งกระทะนะคะ แล้วก็ใส่น้ำมันมะกอกลงไป สัก1ช้อนโต๊ะนะคะ ไม่ต้องเยอะเพราะว่าเดี๋ยวเราผัด เบคอนน้ำมันเขาก็จะออกมาเนาะ ทีนี้ก็ใส่น้ำมันมะกอกลงไปนะคะ แล้วก็ใส่เบคอนหรือว่าแฮมอย่างที่บอกไปตามความชอบเลย แล้วเราก็ จะผัดให้เขา ออกเหลืองๆกรอบๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ระหว่างที่รอผัดเบคอนนะคะ เราก็มาเตรียม เอ้ย ตกเลยเรามาเตรียมขั้นตอนต่อไปนะคะ รีบทำเพราะว่าเดี๋ยวกลัวคลิปมันจะยาว ก็อันนี้นะคะใส่วิปปิ้งครีมลงไปนะคะ ก็กะประมาณ150-200 กรัมนะคะ หรือ ที่อันนี้ใช้แบบแก้ววัดเอา แก้วน้ำดื่มวัดเอานะคะ แล้วก็ใส่ไก่ไก่ลงไปเลย1ฟอง ทีนี้เราก็จะมาตีเนี่ยไข่ให้เนียนเข้ากันกับวิปครีมนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนต่อไปนะคะ แค่นี้เราก็ผัดเบคอนให้ออกกรอบๆหน่อยนึงแล้วนะคะ ถึงบอกเนี่ยน้ำมันเบคอนออกมาแล้วเห็นไหมเอ่ย เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องจำเป็น ใส่น้ำมันมะกอกเยอะนะคะ แค่นี้ก็พอเห็นไหมออกมาเต็มเลยนะคะ หลังจากนั้น อุ้ย เดี๋ยวนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะมาใส่เส้นสปาเกตตี้ลงไปเลย ทีนี้ เราก็ ค่ะหลังจากนั้นเราก็ผัด เส้นสปาเกตตี้ไปเลยนะคะสัก1นาทีให้ทั่วกัน ทีนี้พอผัดให้ทั่วแล้วนะคะ เราก็จะใส่เกลือกับพริกไทยลงไปเลยอันนี้ก็จะใส่ประมาณนี้นะคะ ใส่ลงไปนะคะ คนสักเล็กน้อย ค่ะหลังจากนั้นนะคะ เราปิดไฟเลยนะคะ ปิดไฟแล้วก็เรายกกระทะลงจากเตานะคะ ส่วน เรายกกระทะลงจากเตานะคะ ทีนี้เราก็จะมาใส่น้ำซอสวิปปิ้งครีมกับไข่เนี่ย เราก็เห็นไหม อันนี้ก็คนจนกว่าไม่มีเมือกไข่ขาวอยู่นะคะ ทีนี้เราก็เทลงไปเลยนะ ทีนี้ก็คนเร็วๆค่ะ เดี๋ยวไข่มันจะสุกนะคะ เสร็จแล้วเราก็เทใส่ลงในชามหรือว่าจานก็ได้ค่ะ อย่าไปทิ้งไว้ในกระทะนะ เพราะว่าเดี๋ยวไข่มันสุกแล้วเป็นริมๆมันไม่สวยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เราก็จะมาจัดใส่จานเลยนะคะ ถ้าเกิดว่า เราก็จะมาจัดใส่จาน ถ้าเกิดว่าใครคนไหนที่ชอบซอสครีมเยอะๆ เราสามารถเพิ่มได้นะ วิปปิ้งครีมนะคะ จัดใส่จาน จริงๆแล้วมันต้องมีที่เป็น เขาเรียกพิทซีรีใช่ไหมที่นี่นะคะ เป็นผักชีฝรั่งนะคะ โรยหน้า แต่วันนี้พี่แอนนี่ไม่มีนะคะ ตามสไตล์ก้นครัวก็เอาแค่นี้แล้วกันเนาะ เนี่ยค่ะ ง่ายๆ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้เราก็สามารถรับประทานได้เลย เราก็ตักตามความชอบนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ หน้าตาจะออกมาเป็นอย่างนี้ นี่นะคะ เห็นไหมเอ่ย ใครชอบพวกแฮม พวกเบคอนอะไรเยอะๆ หรือว่าครีมเยอะๆ เราก็สามารถเพิ่มเติมได้ตามความชอบของเราเลยเนาะ โอเคค่ะ คลิปนี้พี่แอนนี่ก็เอาสูตรคาโบนาร่าของพี่แอนนี่มาให้ดูเรียบร้อยแล้วนะคะ นะคะ ยังไงก็เดี๋ยวพี่แอนนี่ขอตัวไปทานก่อน แล้วก็เจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามและรับชมนะคะ เจอกัน บ๊ายบายค่ะ